น้องกันตองฟังดีๆนะครับ เราจะอ่านคำถามทั้งหมด2รอบด้วยกันนะครับ
ค่ะขอให้คุณอธิบายความงามของศรีโคตรบูรณ์ที่คุณประทับใจค่ะเชิญค่ะ
ค่ะนับว่าเป็นอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวน้องก้านเอง ความงามของศรีโคตรบูรณ์ที่น้องก้านประทับใจหนึ่งเลยค่ะ ที่มาในวันนี้น้องก้านประทับใจการแต่งกายของศรีโคตรบูรณ์ค่ะและน้องก้านยินดีอย่างยิ่งค่ะว่าการแต่งกายในวันนี้ทุกคนมีความประทับใจและภูมิใจเหมือนตัวน้องก้านตองอย่างแน่นอนค่ะ สิ่งที่สองที่น้องก้านประทับใจ เมื่อปีพุทธศักราช8ค่ะพญาห้าพระองค์นะคะ สร้างพระธาตุพนมขึ้น นี่แหละค่ะคือความประทับใจที่ทุกท่านนั้นร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันอัญเชิญพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้อัญเชิญมาที่จังหวัดนครพนมของเรา นี่แหละค่ะคือการร่วมแรงร่วมใจกันทำให้น้องก้านเชื่อว่าทุกท่านจะประทับใจเหมือนกับตัวน้องก้านอย่างแน่นอนค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะน้องก้านอยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะ มาชื่นชมความประทับใจความเป็นสิริมงคล ที่จังหวัดนครพนมที่พระธาตุพนมของเราค่ะและน้องก้านเชื่อว่าทุกคนจะประทับใจและได้ รอยยิ้มรวมไปถึงการแสดงออกถึงความรักและภักดีต่อพุทธศาสนาของเรานั่นเองค่ะเหนือสิ่งอื่นใดน้องก้านอยากทุกคนจงรักและหวงแหนวัฒนธรรมประเพณี จงรักษาสืบสานและต่อยอดสิ่งดีเหล่านี้เอาไว้ค่ะเพราะวัฒนธรรมของเรานั้นจะทรงคุณค่า เกิดจากภูมิปัญญาของบรรพชนคนไทย ศรีโคตรบูรณ์ของเรานั้นจะก้าวไกล เกิดจากเยาวชนไทย และหัวใจพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมทุกคนค่ะ Well, we have a great culture, wonderful traditions and interesting activity. Welcome to ศรีโคตรบูรณ์นครพนม Thank you ค่ะ
ปรบมือดังๆให้กับน้องก้านตองหมายเลข 9 ครับ และนี่ก็เป็นคำตอบของเธอนะครับผมสำหรับน้องก้านตองนะครับ ส่วนท่านคณะกรรมการจะว่ายังไงบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญยกป้ายคะแนนได้เลยครับ และคะแนนของน้องก้านตอง 9 10 10 9 และ 10 ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องก้านตองด้วย และต่อไปนะครับผมเรียนเชิญนะครับ สาวงามท่านต่อไปนะครับ สาวงามหมายเลข 10 นะครับ คุณพัทยานามิหรือว่าน้อง